ลูกกตัญญูกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ครอบครัวนี้มีลูกชายคนหนึ่งชื่อ บุญ บุญเป็นเด็กกตัญญูช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านและดูแลน้องๆเป็นอย่างดี วันหนึ่ง พ่อแม่ของบุญเกิดล้มป่วยหนักบุญจึงต้องดูแลพ่อแม่แทนบุญต้องตื่นเช้ามาต้มยาให้พ่อแม่กินและคอยเฝ้าดูอาการอยู่ตลอดเวลา บุญดูแลพ่อแม่อย่างเอาใจใส่พ่อแม่ของบุญจึงอาการดีขึ้นตามลำดับ วันหนึ่ง พ่อแม่ของบุญเรียกบุญมาหา แล้วพูดว่า บุญเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่แม่กับพ่อภูมิใจในตัวบุญมาก บุญดีใจที่ได้ฟังคำชมจากพ่อแม่ บุญสัญญาว่าจะดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดบุญเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เขาทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่และน้องๆบุญไม่เคยทอดทิ้งพ่อแม่แม้แต่ในยามที่ยากลำบาก พ่อแม่ของบุญมีความสุขมากที่มีลูกชายอย่างบุญ พ่อแม่ของบุญสอนบุญว่า ลูกกตัญญูนั้นย่อมเป็นที่รักของทุกคน คำสอน ความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่สำคัญเด็กกตัญญูจะได้รับการยกย่องจากสังคม พ่อแม่จึงควรปลูกฝังความกตัญญูให้กับลูกตั้งแต่เล็ก พ่อแม่สามารถปลูกฝังความกตัญญูให้กับลูกได้ ดังนี้ สอนให้ลูกรู้จักช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้าน สอนให้ลูกรู้จักให้เกียรติพ่อแม่ ยกย่องลูกเมื่อลูกทำดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกเด็กกตัญญูจะเติบโตเป็นคนดีของสังคม